สวัสดีค่ะเด็กๆคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวเคมี by Kru Aey วันนี้พร้อมไปลุยกับ Kru Aey หรือยังพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
ต่อที่ข้อที่ สิบสี่ ลูกโป่งสองใบทำจากวัสดุที่ทนต่อความร้อนชนิดเดียวกันเลย เขาบอกว่าลูกโป่งสองใบนี้สามารถขยายตัวแล้วก็ขยายตัวสูงสุดได้ สี่จุดสี่แปด ลิตรนะจ๊ะ อันนี้คือปริมาตรที่เขาขยายตัวได้สูงสุด คือถ้ามากกว่านี้ก็คืออ่ามันจะระเบิดเนาะ เขาบอกว่าถ้าหากว่าใบที่หนึ่งใบที่หนึ่งบรรจุแก๊สอาร์กอนนะคะ ใบที่สองบรรจุแก๊สนีออนเท่านี้ อันนี้อาร์กอนเท่านี้ อันนี้ใบที่สองเนาะสีเหลืองๆอ่าเป็นแก๊สนีออนเท่านี้ที่สภาวะ เอส ที พี ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเริ่มทำการทดลองที่สภาวะ เอส ที พี โดยการเพิ่มอุณหภูมิไปเรื่อยๆ เริ่มจากสภาวะ เอส ที พี นี่นะ อันนี้คือสภาวะเริ่มต้น แล้วก็ใส่อุณหภูมิเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยเขาควบคุมความดันให้คงที่ค่ะ ตลอดการทดลองแสดงว่าความดันของเราก็ไม่เกี่ยวเนาะไม่มีผลต่อการทดลองนี้ค่ะ แล้วเขาบอกว่าลูกโป่งใบใดจะแตกก่อน แล้วอุณหภูมิที่ลูกโป่งแต่ละใบแตกอ่ะเขามีผลต่างของอุณหภูมิกี่องศาเซลเซียสอ่าดังนั้นเราก็ต้องไปหาว่าเฮ้ยแต่ละใบอ่ะเขาแตกหรือเขาทนความร้อนนะเขาทนความร้อนที่อุณหภูมิเท่าไหร่ ตอนนี้สิ่งที่เด็กๆหาง่ายที่สุดกันเลยก็คือใบที่สองนะใบที่สองนะครูเอจะเขียนใบที่สองให้ดูนี่ใบที่สองอันนี้คือใบที่สองนะคะ ใบที่สองตอนนี้เรารู้ว่าเขามีปริมาตรเท่านี้คือปริมาตรเริ่มต้นที่เขามีดังนั้นเป็น วี หนึ่ง ค่ะ แล้วปริมาตรสูงสุดที่เขาทนได้ค่ะ ทนได้ก็คือ วี สอง นั่นเองนะ แล้วปริมาตรที่ เอส ที พี ค่ะอ่าแล้วเขาบอกว่าเป็นสภาวะ เอส ที พี ด้วย สภาวะ เอส ที พี เขามีอุณหภูมิของเขาอยู่แล้วถูกต้องปะคือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน หรือ ศูนย์ องศาเซลเซียสนั่นเอง ดังนั้นจากตรงนี้ค่ะ เราต้องการหาเลยว่า ที สอง นี่ อันนี้คือสภาวะเริ่มต้นคือสภาวะ เอส ที พี เราก็มาหาว่าเนี่ยเขาทนความร้อนได้เท่าไหร่อะเขาทนความร้อนได้เท่าไหร่ หนูก็ไปเลย จากสูตรเลยค่ะ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง ค่ะ มีค่าเท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง ค่ะ ตอนนี้เราต้องการตามหา ที สอง ค่ะอ่าดังนั้นค่ะ ที สอง ของเราก็ต้องมีค่าเท่ากับ วี สอง ส่วนด้วย วี หนึ่ง ถูกต้องปะอ่าย้ายสลับที่กันเลยนะจ๊ะ นี่ตรงนี้กับตรงนี้ค่ะอ่าแล้วก็คูณด้วยอ่า ที หนึ่ง ค่ะ จากนั้นแทนค่าเข้าไปค่ะ วี สอง ปริมาตรที่เราทนได้สูงสุดก็คือ สี่จุดสี่แปด ลิตรค่ะปึ๊บหารด้วย วี หนึ่ง ปริมาตรเริ่มต้นของเขาคือ สามจุดเก้าสอง ลิตรค่ะ จากนั้นคูณด้วยอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิ ที หนึ่ง ของเราคือ สองเจ็ดสาม เคลวินอ่าจากนั้นทำไงต่อก็จัดการตัวเลขค่ะ จัดการตัวเลขก็จบแล้ว วิธีการก็คือตัดหน่วยกันนะ ลิตรตัดลิตรค่ะ เหลือแค่หน่วยเคลวินปึ๊บนี่ หนูจะได้เท่ากับ สามร้อยสิบสอง เคลวินอ่าสามร้อยสิบสอง เคลวิน แต่เขาไม่ได้ต้องการหน่วยเคลวินเนาะเขาต้องการหน่วยองศาเซลเซียส ดังนั้นหนูลบด้วย สองเจ็ดสาม เลย หนูก็จะได้อุณหภูมิ ที สอง ในหน่วยองศาเซลเซียสค่ะ ลบแล้วจะได้เท่ากับ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส นี่คือใบที่สองค่ะ นี่คือใบที่สองที่เขาสามารถทนได้ คือทนสูงสุดได้ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ถ้าอุณหภูมิมากกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียส แสดงว่าเขาระเบิด อ่าเขาจะระเบิด อันนี้คือใบที่สอง ทีนี้ใบที่หนึ่งยากหน่อยตรงที่ เฮ้ยเขาไม่ได้ให้ปริมาตรเรามา แต่เขาให้อะไรเรามา เขาให้โมลเรามาค่ะ ถ้าเขาให้โมลมาเราหาปริมาตรได้ปะได้ค่ะ อันดับแรกเราต้องหาปริมาตรก่อน อ่า ปริมาตรคือปริมาตรเริ่มต้นคือ วี หนึ่ง ของใบที่เท่าไหร่ก่อน ใบที่หนึ่งค่ะ อ่า หาปริมาตรเริ่มต้นค่ะ จากโจทย์ให้ค่ะ โจทย์ให้มาเท่าไหร่นะจ๊ะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะ โมลค่ะ ของอาร์กอนค่ะ จากนั้นคูณด้วยโจทย์หาโจทย์หาปริมาตร และเขาบอกว่าเป็นสภาวะ เอส ที พี สภาวะ เอส ที พี ของสารใดๆหนึ่งโมลค่ะ เขาจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรจำได้ไหมอ่า อันนี้ก็เป็นของอาร์กอนปึ๊บ หารด้วยหนึ่งโมลค่ะ คิดที่หนึ่งโมลค่ะ หนึ่งโมลของสารใดๆ หรือหนึ่งโมลของอาร์กอน ดังนั้นโมลอาร์กอนตัดโมลอาร์กอนค่ะ หนูจะได้ปริมาตรที่ เอส ที พี หรือปริมาตรที่ เริ่มต้นของเขามาค่ะ มีค่าเท่ากับ สามจุดสามหก ลิตรค่ะ สามจุดสามหก ลิตรนี่ ได้แล้ว วี หนึ่ง ค่ะ จากนั้นเราก็มาเข้าสูตรค่ะ หา ที สอง เหมือนกันเลย ดังนั้น ที สอง เรามีค่าเท่ากับยกจากตรงนี้มานะ อ่า ที สอง เรามีค่าเท่ากับ วี สอง ส่วนด้วย วี หนึ่ง ค่ะ จากนั้นคูณด้วย ที หนึ่ง ค่ะ ปึ๊บ จากนั้นแทนค่าเลย วี สอง คือปริมาตรที่เขาทนได้เหมือนกันค่ะ เขาทนได้เท่ากันเพราะว่าเขาใช้วัสดุเดียวกันเนาะ ได้เท่ากับ สี่จุดสี่แปด จ้า สี่จุดสี่แปด ลิตรค่ะ หารด้วย วี หนึ่ง คือเริ่มต้นที่สภาวะ เอส ที พี เรามีปริมาตร สามจุดสามหก ลิตรค่ะ จากนั้นคูณด้วยอุณหภูมิ ที หนึ่ง ค่ะ ที หนึ่ง ก็คือ T ที่ T ที่ เอส ที พี เหมือนกันเนาะ อุณหภูมิเดียวกันค่ะ เริ่มต้นที่อุณหภูมิเดียวกัน สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวินค่ะ คูณด้วย สองเจ็ดสาม เคลวิน ดังนั้นลิตรตัดลิตรเหลือหน่วยเคลวินค่ะ หนูจะได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบสี่ อ่า สามร้อยหกสิบสี่ เคลวินค่ะ เราอยากได้ ที สอง ในหน่วยองศาเซลเซียสค่ะ นี่เราอยากได้ในหน่วยองศาเซลเซียส เราก็ลบ สองเจ็ดสาม เข้าไป ปุ๊บ ลบแล้วจะได้ เก้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ดังนั้นค่ะ เฮ้ย คนนี้ทนได้เยอะกว่าค่ะ คนนี้ทนได้ถึง เก้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียสเลย ดังนั้นคนที่แตกก่อนก็ต้องเป็นใบที่สอง อ่า ดังนั้นคำตอบเรามาละ ใบที่สองต้องแตกก่อน แล้วเขาบอกว่าอุณหภูมิของทั้งสอง ลูกโป่งทั้งสองใบอ่ะเขาแตกต่างกันกี่องศาเซลเซียส เด็กๆก็เอามาเลย เอามาลบกันแค่นั้นเอง อ่า ดังนั้นความแตกต่างค่ะ เดลต้าเนาะ เดลต้าอุณหภูมิค่ะ อ่า เดลต้าอุณหภูมิของสองลูกค่ะ จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบเอ็ด ลบด้วย สามสิบเก้า มีค่าเท่ากับ ห้าสิบสอง องศาเซลเซียสนั่นเอง ดังนั้นคำตอบของเราตอบข้อที่ สี่ เรียบร้อยแล้วจ้า นี่คือวิชาสามัญนะคะ ในหัวข้อของแก๊สและสมบัติของแก๊สไม่ง่ายไม่ยากเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ เด็กๆคะถ้าสนใจคอร์สออนไลน์สามารถลงคอร์สกับครูเอได้เลย ทบทวนความรู้เคมีตั้งแต่ม .สี่ จนถึงม .หก แล้วก็เน้นโจทย์เน้นโจทย์ พาวิเคราะห์โจทย์แล้วก็พาทำข้อสอบนั่นเอง แล้วกลับมาเจอกันใน อี พี ต่อไปค่ะ
ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ครูเอด้วยนะคะสำหรับเด็กๆคนไหนอยากได้เรื่องอะไรสามารถเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวครูเอพยายามทำให้อย่างเร็วที่สุดนะคะสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ